สวัสดีครับทุกคนนี้ผมพามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยวัดสระเกษครับผมอยู่หน้าวัดสระเกษตรงข้ามโรงเรียนวอเลยนะครับหาง่ายนิดเดียวทีเด็ดของเขานะฮะเยอะมากบอกเลยร้านนี้ใครที่กินจุนะครับไม่ควรพลาดนะฮะประมาณนี้ประมาณช่วงบ่ายสามนะฮะแดงยังเป็นกระทะเลยฮะทำกันตลอดครับโอ้โหดูท่าลวกก็รู้แล้วฮะว่าต้องเด็ดแน่นอนครับร้านนี้นี่กากหมูเจียวจุกๆคือของเยอะมากครับทุกคน
ของพี่สั่งอะไร
ข้างหลังเห็นไหมโอ้โหนี่เอ็นหมูหมูแดง ทีเด็ดครับทีเด็ดจริงๆฮะร้านนี้ แต่ละถ้วยนี่เขาบอกว่าโอ้โหเยอะฮะเยอะนี่ดูเครื่องที่แกใส่ให้นะฮะ เครื่องอย่างเยอะบอกเลยฮะทุกคน และทุกอย่างนะต้องไปลวกใหม่ครั้งหนึ่งนี่ดูฮะเต็มถ้วยครับถ้วยนี้หกสิบบาทนะฮะทุกคนโอ้โหเยอะมาก หมูแดงไม่พอก็ต้อง หั่นเพิ่มไปเลยครับป้านี่จัดไปจุกๆจ้า ไม่พอได้ไงครับเป็นกระทะเลยฮะตุ๋นอยู่ข้างหลังนี่ถ้วยนี้ถ้วยเบิ่มเทิมครับ สุดยอดคนถ้วยนี้ อย่างเยอะเยอะมาก นี่ผมสั่งเป็นน้ำใสนะ อืมเด็ดน้ำใสไม่ต้องพูดถึงครับ ที่สุดของแจ้บอกถ้วยนี้
เออ
อืม
บะหมี่แดงฉาน
<laughs>
<laughs>
หกสิบบาทแล้วทุกคน มีวัดอะไรตรงนี้สระเกษใช่ไหม
วัดสระเกศครับพี่
อืม เยอะมากฮะต้องมาช่วงเวลานี้คนไม่เยอะ ถ้ากลางวันนี้คือแบบ คุณต้องรอฮะ
เมื่อกี้คนก็เต็มเลยไม่มีที่นั่งครับผม
อืม นี่ขนาดบ่ายสองบ่ายสามนะเนี่ย นั่งเรียนวอครับหาง่ายๆนี่ น้ำส้มนัวๆครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นเหรอ
อีกหนึ่งร้านน้ำส้มเท่านี้ก็คือเพียงพอ อือหือทีเด็ดนะฮะร้านนี้ คนมากินครั้งแรกครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหจุกใจมากครับให้เยอะมาก
เยอะมาก
รสชาติกลมกล่อม
ผมมากินครั้งที่สองแล้วนะฮะร้านนี้ก็เลยแบบ ปักหมุดต้องมาครับมาสงขลาต้องมาเยือนนะฮะ
ที่ไม่ได้กินบ่อยไม่ใช่เพราะแบบไม่ถูกใจนะครับแต่คนเยอะมาก
คนเยอะคนเยอะกลางวันนี่คือคนเยอะมาก
คนเยอะ แนะนำอย่างที่พี่ป๊อปบอกมาประมาณนี้
อ่าช่วงบ่าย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 สองบ่ายสาม อืม